มีหลายคนนะถามมาว่าใช้กล้องตัวไหนเป็นถ่ายตอนขับรถนะฮะก็ใช้เป็น GoPro Black นะ GoPro แปด Black นะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGPalm ด้วยนะฮะวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบต GoPro นะฮะหนึ่งก้อนเนี่ยถ่าย โฟร์ เค เนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะอันนี้เป็นการใช้งานจริงนะฮะก็เดี๋ยว ถ่ายไปถึงบ้าน แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าแบต GoPro หนึ่งก้อนเนี่ยถ้าถ่าย โฟร์ เค เนี่ยเอ่อสามสิบ frame rate นะตั้ง โฟร์ เค เลนส์ Super View นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นก็ต้องตัดไปให้กับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราก่อนนะฮะไปกันเลยฮะ
เกม First Love ฮะ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้อะเล่นง่ายได้เงินจริงอะแจกโบนัสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงคนละ หนึ่งพัน บาท มีระบบ auto เล่นให้ด้วยนะครับผม ลองไปเล่นกันดูได้ฮะ มีตัวคูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สี่ คูณ ห้า แล้วก็คูณ สิบ ฮะ ที่สำคัญนะ มี Big Win ด้วยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะ ถ้าใครสนใจ แอดไลน์ไปเลยฮะ แอท แอล เอส เอ็ม แปดแปด ที เอช นะฮะ เกม First Love ครับผม
ก็คลิปนี้นะฮะ อย่างที่บอกฮะเป็นถ่ายเป็น โฟร์ เค นะฮะถ้าใครดูที่ช่อง YouTube GGPalm ก็จะกดปรับความละเอียดเป็น โฟร์ เค ได้นะฮะแต่ถ้าใครอยู่ในเพจ GGPalm ก็อาจจะได้แค่ Full เอช ดี นะฮะหรือไม่ก็ เอช ดี เท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมคนไหนนะดูที่ช่องไหนนะถ้าอยู่ใน YouTube เนี่ยจะแจ่มๆเลยฮะปรับเป็น โฟร์ เค ได้สบายๆในคอม โอเคฮะ เดี๋ยวขอไปรับแฟนก่อนนะก็มีหลายคนนะถามมาว่าใช้กล้องตัวไหนเป็นถ่ายตอนขับรถนะฮะก็ใช้เป็น GoPro Black นะ GoPro แปด Black นะฮะปรับตั้งส่วนมากจะตั้งเป็นเอ่อ Full เอช ดี นะแล้วก็ เลนส์ Super View หกสิบ frame rate นะฮะ ก็ภาพที่ได้ก็จะคมชัดแน่นอนนะแล้วก็คลิปที่ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นจริงนะฮะไม่ได้มีการเตรียมการใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นช่วยเหลือใครก็ช่วย เต็มที่ฮะขับไปเจอก็ช่วยก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะ เพื่อ เอ่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆที่ชมนะฮะเวลาน้องๆทักมาในเพจหรือว่าทักมาในเฟซส่วนตัวเนี่ยก็บอกว่าเห็นพี่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วผมจะทำตามพี่นะฮะก็รู้สึกดีนะฮะเป็นตัวอย่างให้น้องๆในสังคมได้รู้จักช่วยเหลือคนอื่นนะทำความดีไม่มันไม่ยากนะฮะอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ก็ได้ฮะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ฮะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ตั้งใจเรียนเอ่อเพื่อมาทำงานเป็นคนดีของสังคมก็เป็นคนดีได้ฮะหลากหลายรูปแบบฮะก็ลองลองดูฮะว่าน้องๆเอ่อชอบแบบไหนกันนะ หรือว่าทำแบบไหนได้นะก็ทำไปเลยฮะขอให้เป็นคนดี แค่นั้นก็พอฮะเดี๋ยวมารับแฟนก่อนนะแฟนยังไม่มาเลย แฟนยังไม่มาเลย ฮือฮือฮือแฟนยังไม่มาเลยก็ตอนนี้ก็รับแฟนมาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็จากที่อัดคลิปตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านมาทั้งหมดยี่สิบห้านาทีแล้ว แต่ว่าในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ถึงเพราะว่าเดี๋ยวตัดต่อให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแบต GoPro แท้เนี่ย GoPro แปดเนี่ยถ่ายโหมด เอ่อ โฟร์ เค ถ่าย โฟร์ เค เลนส์ Super View นะฮะ frame rate ทั้งหมด สามสิบ frame rate นะว่าจะถ่ายได้นานแค่ไหนนะฮะ อย่าลืมนะฮะว่าถ้าดูในช่อง YouTube อ่ะปรับอย่าลืมปรับด้วยนะฮะมันได้ถึง โฟร์ เค เลยนะฮะแต่ถ้าดูในเพจ GGPalm ก็อาจจะได้ เอ่อ เอช ดี หรือ Full เอช ดี เนาะ โอเคไปกันต่อฮะสะพานนี้ก็เป็นสะพานที่เอ่อสะพานที่ช่วยฝรั่งกับเด็กน้อยนะฮะน้ำมันหมดก็ยันกันลำบากมากวันนั้นเอา เอส พันมาด้วยนะแดดร้อนมากนะท่านผู้ชม ร้อนโคตรส่องเข้าตาส่องเข้ากล้องเลยเนี่ยเอา โฟร์ เค ลองดูว่ามันจะชัดแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ก็ถ่ายมาประมาณ สี่สิบเจ็ด นาทีนะฮะแบตเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวจะถึงบ้านถึงที่แล้วก็เดี๋ยวไว้สรุปให้ฟังฮะ ตัดจบคลิปเลยเดี๋ยวไปดูกันว่า เอ่อ เดี๋ยวจะถึงบ้านจะเปิดทิ้งไว้ให้นะว่ามันจะตัดตอนกี่นาทีนะฮะโอเคฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยครับผม
อ่ะครับ เดี๋ยวเราตัดมาดูเป็นกล้องหน่อยนะฮะ กล้อง GoPro ที่ผมใช้นะ ก็ใส่เคสประมาณนี้นะ ตอบข้อสงสัยสำหรับท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่กำลังติดตามทั้งช่อง เอ่อทาง YouTube GGPalm หรือว่าแฟนเพจนะฮะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะฮะ คลิปนี้ก็จะไม่ตัดต่ออะไรมากนะฮะ ก็ เป็นอย่างนี้ฮะ ก็เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นเคสนะฮะ ที่ใส่เอาไว้นะฮะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อนนะ นี่ฮะ ตัว GoPro ก็จะใช้เปิดฝาข้างหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ตัวใช้ตัวฝาตรงนี้เป็นตัวปิดแทนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าฮะ นี่เป็น GoPro แปดนะฮะ แปด Black นะฮะ ตอบข้อสงสัยนะฮะ GoPro แปด Black ครับผม ก็เมมที่ใช้ก็ใช้ตัวนี้เลยฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูฮะ เปิดหมดเปลือกฮะ นี่ครับ เป็น San SanDisk Extreme Pro นะฮะ สองห้าหก กิกนะฮะ ก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะ นี้ เดี๋ยวเช็ดก่อน สองพัน กว่าบาทนะครับผม ก็ ตอบโจทย์ดีฮะ ไปไหนก็ถ่ายได้เรื่อยๆฮะ อาจจะสกปรกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูกันเลยดีกว่าฮะ ว่าคลิปที่ถ่ายเนี่ย เอ่อ เป็น เห็นไหมครับที่ผมตั้งไว้ ที่ผมตั้งเอาไว้เป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นี่ครับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ประมาณนี้นะครับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แต่ว่าที่ผมถ่ายประจำเนี่ยผมจะถ่ายแบบนี้ครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ setting ผมจะประมาณนี้ครับ เป็น Full เอช ดี หกสิบ frame rate แล้วก็เป็นเลนส์ Super View นะฮะ มันก็จะมีหลายเลนนะ เลน wide เลนอะไรพวกนี้ฮะ ก็ผมปรับเป็น Super View เพื่อจะได้มุมมองที่กว้างขึ้นนะฮะ โอเคฮะ ค่าต่างๆก็ประมาณนี้ฮะ เอาไปกดแล้วก็ดูกันได้นะครับผม นี่ฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเออผมใช้กล้องอะไรแล้วก็เซตค่ายังไงทำไมภาพที่เอ่อลงไปในช่องชัดจังเลยฮะ นี่ฮะก็ ประมาณนี้ครับ สังเกตนะฮะ ถ้าผมปรับเป็นเอ่อเลนส์ Full เอช ดี แล้วก็ หกสิบ frame rate อะ Super View เนี่ยมันจะได้ สิบ ชั่วโมงนะแต่ถ้าผมปรับเป็น เอ่อเป็น โฟร์ เค เดี๋ยวก่อน โอ้โอ้โอ้ ถ้าผมปรับเป็น โฟร์ เค เนี่ย ความความละเอียดมันสูงขึ้นเนี่ยจำนวนชั่วโมงมันก็จะน้อยลงอะ ปรับเป็นเลนส์ Super View โอเค กลับไปดูฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือ แปด ชั่วโมง เห็นไหมครับ ในความจำ สองร้อยห้าสิบ กิก ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้ความชัดแค่ไหนนะ แต่ว่าถ้าทั่วๆไปแล้วอะแนะนำให้เป็น Full เอช ดี ก็พออะเรื่องความร้อนอะไร ก็สมมุติว่าถ้าเป็น หกสิบ frame rate เนี่ยอะ สมมุตินะ หกสิบ frame rate ได้เท่าไหร่ ได้ สิบ ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าผมปรับเพิ่ม frame rate เพิ่มขึ้น เอฟ พี เอส เป็น สองร้อยสี่สิบ อ่า กลับไปดูฮะ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ เห็นไหมฮะ แปด ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที อืม ก็ประมาณนี้ฮะ อ๋อ อันนี้เป็นเลนส์ wide ต้องปรับเป็นเลน เลนส์ Super View ก่อนนะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเพิ่มเห็นไหมฮะ แปด ชั่วโมง สาม นาที โอเค นั้นเดี๋ยวปรับเป็นอันที่ผมใช้ประจำประจำก่อนเนาะ จะได้เอาไปใช้กันตามกันได้นะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้คือที่ใช้เลยฮะ เป็น Full เอช ดี หกสิบ frame rate แล้วก็เป็นเลนส์ Super View นะครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เนี่ย โอเคไหม โอเคไหมเอ่ย นี่ฮะ เวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ ปิดก่อน นี่ฮะเอานี่ออกฮะ ก็ลองเอาไปทำตามดูกันได้ฮะไม่ห่วงฮะ ถ้าทำแล้วทุกคน ได้คลิปช่วยเหลือคนอื่นมาลงก็ทำให้ทุกคนได้ ช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นนะฮะยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยฮะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะนี่ฮะคือการแต่งแบบเต็มๆฮะนี่ฮะจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่เลยประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมเอาไมค์มาเสียบตรงนี้นะครับผม โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ